สำหรับผมนะครับความกตัญญูกตเวทีก็คือการรู้คุณครับแล้วความกตัญญูกตเวทีครับคือการตอบแทนสิ่งเหล่านั้นกลับไปนำสิ่งดีๆเนี่ยกลับไปคืนสู่สังคมได้ต่อไป ก็อยากจะขอบคุณคุณแม่ก่อนเลยนะครับที่คอย support ความฝันของลูกชายคนนี้มาตลอดครับก็จะดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดนะครับอยากขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามเนื้อหาของรายการผมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับที่เรากินอิ่มมีความสุขได้ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือมีอาหารดีๆนี่แหละครับจากทุกท่านที่คอยเพาะปลูกที่คอยเลี้ยงมาให้เราได้ทานนะครับอยากขอบคุณจริงๆครับที่มีวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าทุกคนคอยช่วยเหลือมาโดยตลอดเลยครับ
สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 11 กตัญญูคู่ความดี เริ่ม 20 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม 2568